ไอดินสวัสดีครับ สวัสดีครับยังไงลูกนี่สวัสดีครับ อันนี้ไอดินจะพามาไหน มาวัดโสธรไปไหว้พระกับไอดินกันนะครับ โอเค โอเคไงไอดิน โอเค ไหน ไอดินไปไหว้พระ หลวงพ่อโสธรครับไปเลย ไปเลยครับไปเลย เร็ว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  ไปเลยลูกไปเร็วไปไหว้พระกัน ไปข้างหน้านู้นเลย เดินไปเลยนั่นนะ ตรงป้ายเลยข้างหน้า ไป นี่ลูกทางนี้เลยเลี้ยวซ้ายนะ มาเร็วมา นั่งลง ไปแล้วไหว้พระนะครับ ไหว้พระเลย วางเลยลูก ข้างหน้าเลยลูก เดี๋ยวลุงเอาแผ่นทองให้ไอดินครับ ขอบคุณครับด้วย อ๋อ ตามไอดินไปแปะทองกันนะครับ ไหนไอดินไปแปะทอง เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปครับ เอาแปะทองตรงไหนครับ ไอดินครับแปะทองตรงไหนครับ เอาแปะนี่ไอดินมา ไอดินครับ เอาแปะทองเอาแปะทอง เอาแปะทองอันนี้นี่ไม่เอาไม่เอาสนไม่สนครับมาแปะทองนะ อ่ะจับมา แปะเลย แปะเราไปเลยแปะเราไปเลยหนึ่งสองสาม ปึ๊บ เย้หมดแล้วเห็นไหม ไหน ไป จับเลย ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง ครับสาธุ